Civic Dimension หลังจากที่ทำสีเสร็จเก็บสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้า ลูกปืนดังครับ นี่ ลูกปืนเสื่อมสภาพคันนี้นะครับเข้ามาใหม่เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับ เดี๋ยวผมทำการ service ก่อน เปลี่ยนลูกปืนล้อล้อหน้านะครับ มันดังทั้งสองข้าง มันก็จะวู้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  อ่ะเสร็จแล้วรีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่ได้ไปเที่ยวหรอกไปดูงานนะครับ อ่ะ วันนี้ผมมี HONDA Civic ครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสอง นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ ก็จะเป็นตัวตาเหี่ยวนะครับ แต่คันนี้ได้ดีคือเครื่อง VTEC นั่นเองนะครับ เป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัติ สี่ สปีดครับรถคันนี้สวยงามมากครับ เพราะว่ารถบอดี้เดิมครับ ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆ แบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูทุกจุดเลยนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ คันนี้ได้ฮอนเครื่องใหม่ทั้งตัวนะครับ ฮอนใหม่ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เช็คซึมทั้งหมดเลย เปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ แล้วก็มีในส่วนที่ผมต้อง service ต่อก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ โช้คอัพนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ย้ำอีกทีนึงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถเลยครับว่าจะสวยขนาดไหน ก่อนที่จะไปดูตัวรถนะครับ ก็ดูห้องเครื่องก่อนนะครับสำหรับรถผมนะครับ ผมการันตีเลยว่าผมคัดสภาพมาทุกคันนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับกล้าการันตีให้ลูกค้าได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ารถผมไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ถ้าเกิดว่ารถเคยโดนตรงไหนเฉี่ยวชนตรงไหนนะครับ ถึงโครงสร้างหลักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าติดตามผมอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีคลิปเก่าๆ ลองเข้าไปย้อนดูก็ได้ครับ อย่าง Trailblazer ผมก็แจ้งตรงว่ารถโดนมารถชนมานะครับ แต่ก็ขายได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าบางทีก็รับได้ อ่ะ มาดูห้องเครื่องก่อนครับ รถคันนี้ service ใหญ่มาหมดแล้วนะครับสำหรับตัวรถคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ VTEC ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี VTEC ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติสี่ สปีดนะครับ นี่ Honda มันมีหลายตัวนะ ลูกค้าต้องดูดีๆ เครื่องยนต์ VTEC หรือไม่ VTEC ส่วนใหญ่ Honda ต้อง VTEC นะครับ คันนี้ VTEC ครับ อ่ะ มาดูด้านขวาของตัวรถครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจครับ ตรงนี้อาจจะโดนน้ำมันเบรกนะครับ แต่ว่าเป็นสีเดิมนะครับ ห้องเครื่องสีเดิมจากโรงงานครับ เพจยังอยู่ครบหมดนะครับ ตรงนี้ เพจเดิมจากโรงงานครับ เป็นเพจสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เพจไม่ขยับนะครับ ด้านขวาของตัวรถครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ ตรงนี้คือเม็ดอาร์คนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะครับ ตรงนี้อาร์โค้ดน่าจะหายไปครับ เป็นอาร์โค้ดแท้จาก Honda ครับ เม็ดอาร์คซุ้มล้อเดิมนะครับ คานหน้าเดิมครับ ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมด มอกต่างๆ ยังอยู่ครบหมดครับ คันนี้คานหน้าติ๊กเกอร์รอยปั๊มทุกอย่างยังอยู่ครบหมดครับ แล้วก็ติ๊กเกอร์บอกเบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบครับ ตรงนี้ของแท้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของตัวรถครับ เบ้าหัวโช้คเดิมครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ เบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์คห้องสีห้องเครื่องเดิมจากโรงงาน ซอกเดิมนะครับ ซอกเดิมจากโรงงานครับ แล้วก็ฝากระโปรงคันนี้นะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับ เพราะว่าติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างครับ แล้วก็ติ๊กเกอร์บอก Airbag ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ จะมี Airbag เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ด้วยคันนี้ครับไม่มีรอยซึมแน่นอนครับ เพราะว่าผมได้ service ใหญ่เรียบร้อยนะครับ ด้านในห้องเครื่องก็ service ใหญ่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ขับไปไม่กินข้าวลิงแน่นอนนะครับ สามวันดี สี่วันไข้ไม่มีแน่นอนครับสำหรับรถผมนะครับ เพราะว่าผมได้ขัดสภาพ คันนี้ออปชั่นนะครับ ออปชั่นคันนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปสุดนะครับ นี่คือปั๊มโมดูลเบรก เอ บี เอส ครับ อ่า รถที่พร้อมใช้นะครับ ก็คือรถที่พร้อมใช้ ส่วนไฟหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ได้ขัดไฟหน้าให้ใหม่นะครับ ทั้งสองข้าง ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแท้จาก Honda นะครับ นี่ครับ โลโก้แท้ Honda นะครับ ฝั่งซ้ายของตัวรถครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแท้ของ Honda ครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ ผมการันตีเลย คันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมแท้จากโรงงานนะครับ แต่ว่ารถเก็บสีมาแล้วครับ ส่วนของการเก็บสีเนี่ยผมได้ขัดสีให้ใหม่รอบคันนะครับ แล้วรถบางเดิมนะครับนี่ สีผมทำบางเดิมครับ เพราะว่ารถผมไม่มีอุบัติเหตุครับ รอยเส้นสายเดิมครับ รถมีเสน่ห์มากๆนะคันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคานะครับ เดี๋ยวผมเปิดราคาเดี๋ยวผมขอรีวิวตัวรถก่อนนะครับอ่ะมาดูด้านหลังของตัวรถครับ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดู ผมจะพามาดูด้านหลังของตัวรถครับ ทั้งมุมซ้ายมุมขวาของตัวรถ เดี๋ยวผมจะเก็บงานเพิ่มเติมนะครับสำหรับรถคันนี้ไม่ต้องห่วงครับว่าผมจะขายตามสภาพนะครับ ถ้าตามสภาพผมบอกว่าตามสภาพ ถ้าลูกค้าซื้อในราคาที่เก็บงานก็คือเก็บงานนะครับ รถทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดนะครับอ่ะมาดูด้านซ้ายด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ตรงนี้เม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ รอยพับเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานครับ รถเคยทำสีมาบ้างครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสอง ด้านขวาของตัวรถครับ ฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คจะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ รอยต่อเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวให้ดูนะครับ ใกล้ๆนะครับ รอยต่อเดิมเม็ดอาร์คเดิมพับเดิมจากโรงงานนี่ฮะ พับเดิมจากโรงงาน รอยต่อเดิมจากโรงงาน รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ผมการันตี และคันนี้เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัวรถครับ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบครับ แล้วก็มีพวกเครื่องมือแม่แรงยังอยู่ครบครับ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวผมซื้อให้นะครับ แต่คันนี้มันมีมาครบ นี่ ครบหมดครับภายในสะอาด โฟมยังอยู่ครบยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะครับโฟมเนี่ยจะเป็นโฟมเดิมแท้จากโรงงานรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ถ้าลูกค้าซื้อไปนะ ลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจสอบว่าเคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผมซื้อคืนเต็มจำนวนครับเอาคลิปนี้ไว้เป็นพยานและเป็นประกันครับนี่ครับฝาท้ายเดิมจากโรงงานก็จะปิดง่ายๆปิดนุ่มๆปิดนุ่มนวลครับ ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแก้ไขนะครับก็คือในเรื่องเรื่องของตัวเบาะ นะครับอ่ะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานครับเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานรถคันนี้ไม่เคยทำเบาะมาก่อนนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากสนใจคันนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะครับเพราะว่ารถเพิ่งล้างเสร็จนะครับแล้วก็ระหว่างรอคิวทำเบาะนะครับรอคิวทำเบาะผมทำเบาะให้ใหม่นะครับตรงนี้ มันเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะครับเบาะคู่หน้าเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับทั้งตัวนะครับคันนี้ก็จะมีแอร์แบ็กด้านหน้านะครับอย่างที่ผมบอกไปคือรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าจะมีเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นถึงจะมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยให้นะครับส่วนระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับไม่ต้องห่วงวิทยุเดิมจากโรงงานครับ นะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับไมล์วิ่งเพียงเดี๋ยวให้ดูก่อน สองแสนแปดหมื่น กิโลครับเป็นไมล์แท้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ อ่าคันนี้เป็นไมล์แท้ด้วยนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติสี่ สปีดครับ Honda เกียร์สมบูรณ์ครับคันนี้ Honda Toyota เกียร์ทนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถคันนี้ไมล์ สองแสนแปดหมื่น กิโลครับไมล์ใช้งานได้ครบหมดครับ อ่ะมาดู test เรื่องระบบ อ่าไฟฟ้ากันบ้างนะครับภายในก็เดี๋ยวดูแผงแผงประตูกันก่อน แผงประตูสวยงามครับแผงประตูผมพยายามขัดให้แล้วนะครับตามสไตล์ของรถมือสองครับรถคันนี้ฟิล์มใหม่นะครับติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะครับไม่ต้องห่วงว่ารถคันนี้จะไม่สมบูรณ์และไม่สวยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับดึงออกมาแล้วนะครับตรงนี้เสาเนี่ยจะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเสาไม่เคยทำสีนะครับมาดูจากเนื้อสติกเกอร์กับเนื้อเสานะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานเพราะว่ารถคันนี้บางมากเห็นไหมครับสีถลอกไปก็คือเป็นสีเนื้อเหล็กเลยนะครับตรงนี้แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ารถเคยทำสีมาสังเกตง่ายๆคือสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับถ้าเกิดว่าเคยทำสีมาเนื้อสีจะสูงกว่าเนื้อสติกเกอร์แต่คันนี้เนื้อสติกเกอร์มันสูงกว่าเนื้อสีนะครับ อ่าโอเคประตูไม่เคยถอดครับผมการันตีว่ารถคันนี้สวยมากบอดี้สวยมากนะครับสำหรับรถคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะหลอกนะครับถ้าผมหลอกเนี่ยผมเอาคลิปนี้ไปเป็นพยานเลยแล้วถ้าเกิดว่าผม ไม่ให้คลิปไว้เป็นพยานเนี่ยลูกค้าลองไปดูคลิปเก่าๆ คลิปที่ผมรีวิวเนี่ยผมไม่เคยลบเลยนะครับอ่ะ นี่ครับประตูปิดนุ่มทุกบานครับ ประตูปิดนุ่มทุกบาน คันนี้มาดูด้านหลังของคนนั่งตอนหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังของคนนั่งตอนหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่ขาด เบาะด้านหลังไม่ขาดเลย แผงประตูสวยงามครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับ เพราะว่ารถคันนี้นะผมบอกกันอ่าบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าถ้าระบบไฟฟ้าไม่สมบูรณ์ ผมเคลียร์ให้หมดนะครับอ่าคันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ คันนี้ผมให้ไป หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมทำเบาะคู่หน้าให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมเซ็ตโช้คให้ใหม่ทั้ง สี่ ต้นเลยนะครับ พร้อมใช้งาน หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ อ่ะมาดูด้านซ้ายของตัวรถกันบ้างสำหรับด้านซ้ายของตัวรถครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้ภายในสวยครับ ภายในก็ถามว่าสวยไหมเดี๋ยวคราบไคลเนี่ยเดี๋ยวผมจะขัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ อ่า คันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมทำเบาะให้ใหม่ด้วยนะครับหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หรือว่าลูกค้าอยากได้สภาพนี้ก็สามารถตกลงราคากันได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของตัวรถครับแผงประตูสวยงามครับ แผงประตูไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักครับ แต่มีคราบไคลบ้างนะจากจากการใช้งานแต่ผมพยายามจะขัดให้นะครับอ่ะไม่ต้องห่วงครับรถคันนี้เครื่องยนต์ดีมากครับ เครื่องยนต์ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยนุ่มนวลมากนะครับ ด้านหลังของคนนั่งตอนหลังครับแผงประตูสวยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ อ่ะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้เดิมนะครับ รถเดิมนะครับ รถเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ กาบบันไดยังอยู่คงสภาพที่สวยงามนะครับ แล้วก็อ่ามันจะมีคราบฝุ่นคราบไคลบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เพราะว่ารถเข้ามาเนี่ยล้างตั้งนะครับ ล้างตั้ง แล้วก็ service ใหญ่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ เรียบร้อยนี่ครับ ประตูปิดนุ่มนวลครับ ราคามอไซค์แล้วครับ ราคา พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะครับ ประตูสวยงามมากครับ นี่ คิ้วประตูทุกอย่างยังสวยงามนะครับ ตามสไตล์รถมือสองนะครับ ตามสไตล์รถมือสอง เรื่องระบบไฟฟ้าเดี๋ยวผม test เรื่องระบบไฟฟ้าให้ดู เรามา test เรื่องระบบไฟฟ้ากันบ้างครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ ชดเชยรอบทำงานปกตินะครับ พวงมาลัยนุ่มนวลครับ พวงมาลัยนุ่มนวลนะครับ พวงมาลัยสวมปลอกมานะครับ ก็จะมีรอยลอกตามอายุการใช้งานนะครับ รีวิวตรงๆครับ รีวิวชัดเจนผมไม่มีอะไรต้องโกหกกันอยู่แล้วนะครับ ติดฟิล์มใหม่ทั้งรอบคันนะครับของเทคนิคฟิล์มนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับเป็นตัวแทนของเทคนิคฟิล์มนะครับเนี่ยติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ ไม่ติดไม่ได้ติดเฉพาะบานนะครับ ลูกค้า นี่ครับ ระบบไฟสมบูรณ์นะครับ บังแดดสมบูรณ์ครับ อ่าโอเคนะบังแดดสมบูรณ์นะครับบังแดดสมบูรณ์นี่ฮะ บังแดดสมบูรณ์นะครับ ด้านซ้าย อ่า ด้านขวานะครับ สมบูรณ์มากอ่ะ test ระบบไฟฟ้ากันบ้างนะครับ เรื่องระบบแอร์นะครับ ลงพื้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ลงพื้นแล้วนะครับ ฟังเสียง ลงพื้นแล้วนะ speed แอร์ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ลงพื้นแล้วนะครับ ดูจากกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระดาษ นี่ฮะ กระดาษจะปิวๆอยู่หน่อยนะครับนี่ เนี่ยลงพื้นแล้วนะครับไม่ได้เมคนะครับไม่ได้เมคนะครับอ่าลงพื้นแล้วแอร์เย็นนะครับแล้วก็กระจกด้านขวานะครับใช้งานลื่นไหลดีครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายใช้งานได้ดีครับขึ้นลงได้สะดวกด้านหลังซ้ายนะครับขึ้นลงได้สะดวกนะครับ อ่ารีวิวตรงๆครับด้านหลังขวานะครับขึ้นลงได้ดีแรงด้วยนะครับไม่อืดไม่ฝืดนะครับไม่อืดไม่ฝืด วัดรอบอะไรใช้งานได้ครบนะครับส่วนเกียร์นะครับระบบเกียร์ถอยหลังนะครับนี่เข้าแล้ว เข้าเลยนะครับนี่เข้าแล้วก็วิ่งเลย นี่ครับตอนนี้รถวิ่งแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่ได้ปิดฝากระโปรง นี่ครับระบบใช้งานได้ครบหมดนะครับ แต่ดัง อ่ะโอเคสำหรับรถคันนี้ครับ วิทยุก็ใช้งานได้นะเป็นวิทยุวิทยุเดิมจาก Honda นะครับ นี่ครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผมขออนุญาตไม่เปิดเพลงแล้วกัน อ่าแล้วก็ช่องแอร์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูช่องแอร์ ช่องแอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับแล้วก็สวยงามนะครับนี่ ช่องแอร์ต่างๆมีแอร์แบ็กด้านหน้านะครับคู่หน้าอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นภายในลายไม้เดิมจากโรงงานครับดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับแล้วก็เบรกมือใช้งานได้ครบหมดนะครับแล้วก็เกียร์โหมดเกียร์ต่างๆใช้งานได้ครบหมดครับที่วางแก้วยังอยู่ครบหมดนะครับไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักนะครับแล้วก็แบ่งแยกแก้วได้นะครับตรงนี้ยังครบอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับที่จุดบุหรี่ก็ยังครบครับแล้วก็ลิ้นชักยังอยู่ครบหมดครับบุหรี่ใช้งานได้นะครับนี่นี่ลมร้อนอยู่นะครับแล้วก็ระบบไฟสมบูรณ์มากนะครับปรับทิศทางของแอร์ปรับอะไรต่างๆยังใช้งานได้ครบหมดครับสำหรับรถคันนี้สำหรับคนนั่งตอนหลังครับคันนี้เพิ่มเติมก็คือมีที่วางแก้วให้นะครับสำหรับ Honda Civic มันก็ครบๆนะครับพร้อมใช้งานอย่างเดียวคือพร้อมใช้งานนะครับสำหรับรถผมมาดูในส่วนของตรงนี้ครับตัวท็อปนะครับก็จะมีเท้าแขนให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นี่ครับเสียงเครื่องยนต์นุ่มนวลครับคอยเปลี่ยนใหม่ทั้งสี่ตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งสี่ตัวคันนี้ service ใหญ่มาแล้วนะครับ service ใหญ่มาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถจะไม่พร้อมใช้งานด้านหน้านะครับด้านหน้ากันชนหน้าก็เรียบร้อยดีนะครับสีสีเต็มร้อยนะครับผมให้สีเต็มร้อยนะครับคันนี้เพราะว่าสีเนี่ยผมก็ได้เก็บสีมาแล้วเบื้องต้นนะครับเก็บที่ผมเองนะครับเก็บที่ผมเอง นี่ครับ บางรถบางมากนะครับ สีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีผมเก็บเป็นบางชิ้นนะครับเพราะว่ารถมันสวยมาอยู่แล้วนะครับสำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังไฟท้ายไม่มีแตกนะครับไฟท้ายไม่มีแตกเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับเป็นตัวเลสนะครับ Honda Civic สำหรับรถคันนี้เพิ่มเติมของกระจกนะครับกระจกก็จะเป็นกระจกแท้จาก Honda นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับกระจกแท้จาก Honda ไม่เคยเปลี่ยนนะครับทั้งรอบคันเลยนะครับนี่ครับเป็นของแท้เดิมจาก Honda ทั้งหมดนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับนี่ครับ เป็นของแท้จาก Honda นะครับสำหรับกระจกทุกบานเลยนะครับรอบตัวรถนะครับเป็นกระจกของ Honda ทั้งหมดนี่ฮะ กระจก Honda แท้ทั้งหมดนะครับ อ่าโอเคครับ เบอร์ยางก็จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ครับ ตอนนี้ยางก็ยางใหม่นะ ยางก็ดอกหนาๆนะครับ ยางดอกหนาๆเลย แต่ยางจะต่ำปีนิดนึงนะครับ ปี สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ แต่ยางดอกหนาๆครับ เหมือนกับว่าเป็นยางของ Bridgestone นะครับ ตรงนี้ยางใหม่นะครับ ยางใหม่เหมือนรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เปลี่ยนยางมา นี่ฮะ ดอกใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะ ยางก็ขอบ สิบห้า นะครับ เดิมติดรถ อ่ะ โอเคครับสำหรับ Honda Civic คันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท แล้วผมเก็บงานให้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องตัวเบาะไม่ต้องห่วงครับ เบาะเดี๋ยวผมทำใหม่ให้ทั้งตัวครับ แล้วก็เรื่องเบาะเรื่องโช้คนะครับ ผมเก็บให้สำหรับรถยนต์ Honda Civic คันนี้ครับ คันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ จดทะเบียนตรงปีเลยเป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดครับ เป็นเครื่องยนต์ VTEC ครับ ข้อดีของคันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ VTEC นั่นเองนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี VTEC นะครับ เป็นตัว Left แล้วนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ครับ เครื่องดีเกียร์ดีแบตเตอรี่ดีครับ ใช้งานได้ดีช่วงล่างดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวผม service ให้ใหม่นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้สวยเดิม แล้วก็ระบบน้ำดี รถไม่มีความร้อนแน่นอนครับ เดี๋ยวผม test ให้ดู ถ้าเกิดว่าหลังจากคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ขายนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป test เครื่องยนต์ที่ภูทับเบิกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมชอบไปที่นู่นอยู่แล้ว บรรยากาศดีด้วย แล้วก็มีกาแฟดื่มนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับ Honda Civic คันนี้ ราคาจับต้องได้แล้วนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้มีเล่มเลยเอกสารพร้อมโอนนะครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ